เรือ Adora Flora City เรือสำราญขนาดใหญ่ลำที่สองของจีน ทดสอบการลอยน้ำสำเร็จที่อู่ต่อเรือของบริษัท การทดสอบลอยน้ำครั้งนี้เป็นการทดสอบด้านเทคนิค และทดสอบเทคโนโลยีที่สำคัญอย่างละเอียด การทดสอบเป็นไปอย่างราบรื่น ตัวเรือสำราญติดตั้งระบบท่อและสายเคเบิลเกือบสมบูรณ์แล้ว
过程非常顺利，
หัวหน้าทีมผู้ออกแบบเรือสำราญระบุว่าขั้นตอนต่อไปเป็นการทดสอบระบบต่างๆ
各项指标啊也都在我们的这个预计范围之内。结构总装包括管线、电缆
และจะเริ่มตกแต่งภายใน ตามแผนที่วางไว้
这些安装工作都进入尾声，导入到后期的一个系
เรือ Adora Flora City จะเริ่มการทดลองเดินเรือในเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบหก
呃调试准备以及这个内装工序全面开始，转到一个新的阶段。
และมีกำหนดส่งมอบภายในสิ้นปีเดียวกัน โดยก่อนส่งมอบ เรือจะต้องผ่านการตรวจสอบมากถึง หนึ่งแสนแปดพัน รายการ รองผู้จัดการทั่วไปทีมควบคุมคุณภาพของเรือสำราญกล่าวว่า
建造的新路桥满足船东的要求。
ภารกิจของทีมคือการต่อเรือให้ตรงตามแบบที่ออกแบบไว้ และส่งมอบเรือให้ตรงตามข้อกำหนด เรือ Adora Flora City มีน้ำหนักบรรทุกรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ตัน เพิ่มขึ้น หกพันสี่ร้อย ตัน เมื่อเทียบกับเรือลำแรก Adora Magic City ตัวเรือมีความยาว สามร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร ยาวกว่าเรือลำแรก สิบเจ็ด เมตร และมีห้องโดยสารเพิ่มขึ้น สิบเก้า ห้อง รวมเป็น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ห้อง เรือสำราญลำนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง ห้าพันสองร้อยสามสิบสอง คน บนเรือมี สิบหก ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน